ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ โอ้คุณแม่ต๋อมนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็เข้า3ตัวนะคะวันนี้ก็ให้มา 930630 เข้า 6336 อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เป็น2งวดติดแล้วนะคะนี่เป็นหลักฐานเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะ โอ้เข้าตรงๆนะคะเข้าอีกแล้วนะคะสำหรับแม่ต๋อมฝันแม่นนะคะ ก็ ปกติคุณแม่จะเป็นคนฝันแม่นนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภทางความฝันนะคะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
งวดก่อน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
งวดก่อนคุณแม่ให้ เรื่องฝันเลยครับ งวดต๋อมครับ คุณแม่ต๋อม
โอเค
พิเศษออกไปแล้วคุณจอย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
นะคะ
สวัสดีสวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
ถูกเยอะไหมแม่ <chuckles> ก่อน
ที่บ้านไหน
แม่ฝันว่าอะไรนะ
เออแม่ฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วตั้งแต่ตอนนู้
เออ
จ้า
น
อืม
ฝันต่องวด
เออ
ฝันว่าคนแก่สามคนมาไหว้พระห้องพระแม่นอนในห้องพระ
ครับ ครับ
ค่ะ
สามคนมา กราบพระแม่ก็ถาม ทำไมมากราบพระ
อ๋อแม่ฝันเห็น
จ้า จ้า
คนมากราบพระ
ผู้หญิงสามคนจ้า
เออผู้หญิงสามคนเลยตีเป็น93
จ้า
ค่ะ
930 630เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นมาขอไข่นำแม่นบ่ค่ะแม่หนู
อืม
แม่นจ้า
จำได้อยู่
เออ
ขอใคร
อืมค่ะ
ครับ แต่สมมติถ้าไม่ขอไข่นี่ก็ถ้าไม่ได้มาขอไข่ก็จะได้มี93กับ63ตัวเดียวเลยเนาะแม่เนาะเนี่ยเลขตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า จ้า
ค่ะ
เออ แม่ไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับลืมใช่ไหมแม่
ไม่ลืมไอ้ <coughs>
<chuckles>
63 ไม่ซื้อ 62
อ๋ออ๋อซื้อลืม63 ซื้อแต่62
อืม
จ้า
ค่ะ
โอ้แต่ว่าตอนตีกันถ่ายคลิปนั้นแม่ให้63
จ้าอ๋
ค่ะ
อืมแม่ให้63
อ จ้า
เพราะว่ามันตั้งแต่ต่องวดพู้นเนาะค่ะแม่เนาะ
อืม
จ้า
อืม
อืม
มันนานเนาะคุณแม่ก็เลย
ตั้งแต่ตอ
ค่ะ
ลืมเนาะแม่เนาะ
งวดก็ลืมจ้า
เออ
แต่
อืม
ฝันไม่เคยจำได้นะมีวันเดียวแหละที่จำได้
อืมค่ะ
อืมครับ รอบก่อนที่มาถ่ายคลิปกับแม่แต๊กเนาะของแม่ไม้นี่ถูกทุกงวดจริงไหมครับเห็นบอกแม่ไม้ถูกถูกถูกตลอดเอ้ยแม่ต๋อมแม่ต๋อม
จ้า จ้า ไม่
แม่ไม้
จ้าถูกจ้าถูกตลอดจ้าแต่ไม่เยอะจ้า
อืม ถูกตลอด
อืมค่ะ
อืมครับ งวดเมื่อกี้ก็ถูกจริงๆเนาะ
ค่ะ
เลขแค่ตัวเดียวไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยได้โชคได้ลาภกับคุณแม่บ้างหรือเปล่า
อืม แต่ว่าคนก็ดูอยู่เนาะ
นะครับ อืมคนก็ดูเยอะอยู่นะแม่คน
ค่ะวันนั้นลงคลิป
จ้า
ดู20,000ครับ
ค่ะ
อืม
20,000แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ดู10,000
จ้า
อืม
รวมกันเป็น30,000แม่ อืมเพราะว่า
แต่ว่า
สงสัยที่คุณแม่ลืมมันเป็นคลิปเด็ดเนิ่นๆเนาะ
อืม ท่านผู้ชมก็สิว่าเลขตัวเก่าอีกแล้ว <chuckles>
อืมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นเลขตัวเก่า
ค่ะมัน
เนาะ
จ้า
ออกตัวเก่าเนาะ
ครับ
36เนาะค่ะ
ครับ
63แล้วก็มา36
อืมตอนคุยกันแต่แรกก็พูดกับคุณแม่อยู่ว่ามันเป็นเลขตัวเดิมมันจะออกหรือเปล่า
ค่ะ
ปรากฏว่ากลับมาออกจริงๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
อืมครับ ก็
แต่หน้าผู้หญิงน่ะมันไม่เหมือนหน้าคนน่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
เป็นคนแก่มากเลยจ้ะ
อ๋อเป็นคนแก่
จ้ะจ้ะมานั่งอยู่ใต้ เท้าแม่นอน
อืมเป็นคนแก่ใช่ไหมแม่
จ้ะ
อืมครับ ก็คือในลักษณะของคนที่มาคุยกับคุณแม่เนี่ยว่ามาไหว้พระเป็นคนแก่ทั้ง3คนเลย
จ้ะผู้หญิงทั้งสามจ้ะ
อืม ครับ แม่ก็เลยตีเป็น
93
93 63เนาะแม่เนาะ
จ้ะ แม่ตีแบบนั้นเลย
อืม ครับครับเสียดายเนาะเลขตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ได้บอกใครไหมครับแล้วของ แม่แต๊กนี่
ไม่ได้บอกแต่บอกพูดกันแต่กับแม่แตกนี่แหละ
อ๋อ
จ้ะ
ครับพูดกันกับแม่แต๊กแล้วแม่แต๊กถูกไหมแม่
ไม่ถูก
อ๋อไม่ถูกเหมือนกัน
<chuckles> เราก็สิลืมคือ
จ้ะ
อืม
กันเนาะค่ะเนาะ <chuckles>
ลืมคือกันเพราะมันตอนเนิ่นนาน
อืม
ค่ะตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะ
หลายมื้อ จ้ะ
ครับตั้งแต่ต่องวดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมครับ แล้วถ้าเกิดงวดนี้คุณแม่ฝันดีเมื่อไรอย่าลืมบอกทางช่องด้วยนะครับแม่
อืม
จ้ะ
อืมจะได้เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
นะครับผม
อืม
แล้วอันตอนก่อนเลขออกนี่คุณแม่มีฝันดีเพิ่มเติมบ่คะแม่หรือว่าฝันเทื่อเดียวเลย
อืมเราก็ไม่ได้ถ่ายเนาะได้ถ่ายแค่รอบ
ฝันเทื่อเดียวเลยจ้ะ
อืมค่ะ
อืมครับ เสียดายเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายคุณแม่ย้ำแนวทางโค้งสุดท้ายให้ก็
เสียดายเนาะ ค่ะ
จ้ะ
คือว่าทั้งงวดน่ะ
โอ้นั่นน่ะตอง
15วันน่ะได้ลงคลิปคุณแม่แค่คลิปเดียว
ของแม่ตอมออก
อืม
FC ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อืมครับผม
ปกตินี่คุณแม่นี่บ่ค่อยฝันแม่นบ่คะแม่
ตีลงกา
จ้ะ
อืม
ฝันอยู่แต่จำบ่ได้เป็นมื้อนั้นประจำได้มันบ่หลับเลย
ค่ะ
อืม
บัดนี้
ครับ
อืม
อืม เนาะ ไป
เพราะว่าอั่นเป็นผีคนแก่เนาะ
จ้ะ
เออ
แล้วก็มาขอไข่คุณแม่
จ้ะ
ครับ
อืม
เป็นคนแก่ไม่รู้ว่าเป็นใครอาจจะเป็นปู่เป็นย่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
แม่นอนอยู่นี่
อืม
ศูนย์ไม่มีค่าตัดทิ้ง
ใช่ไหมคะที่ว่าแม่ฝันน่ะค่ะแม่
จ้ะนอนอยู่ในห้องพระข้างใน
<chuckles> ครับ
ศูนย์ไม่มีค่าตัดทิ้งเลย
อืม
ครับ
พูดเลยนั่น
นอนอยู่ห้องพระ
โอ้เลย
จ้ะ
อืม
แล้วก็ผู้ที่มานอนอยู่นี่ก็สิมักเห็นแบบว่าเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นแม่นบ่คะแม่
เมื่อกี้ ผมรู้ว่าพระอาจารย์
จ้ะ
อืมครับ
ข้างล่าง
แม่เคยพ้อบ่คะแม่
อืม
แม่บ่เคยพ้อดอกแต่แม่ได้ยินแต่เสียง
ที่ปู่ดิ
อื
ว่าจะเป็นเท่าไหร่
อืมค่ะ
จ้ะ
มครับผม
ผมก็ไปนับ
เนาะ
เสียงลักษณะใดคะแม่
เสียงแบบตีฆ้องตีกลอง
รีบมาดูนาฬิกา
อื
อุ้ย
อืม
จ้ะ
มครับ
3:30
ตีฆ้อง
ได้ยินมาจากทางพุ่นล่ะ <chuckles>
อีก 10
หม้
ครับ
นาทีเอง
องเราพ้อบ้านสาวหลงน่ะเนาะค่ะ
ผมจะซื้อแล้ว
จ้ะ
แม่
อืม
39
ครับ
อืม
ไปนับได้ 39 ผม
เดี๋ยวคุณแม่ก็พูดไม่ค่อยเก่งเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของคุณแม่เอาไว้นะครับเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แม่เนาะ
ท่าน
จ้า
เดี๋ยวถ้าแม่ฝันดีน่ะ
จะให้ออกข้างล่าง 39
ถ้าฝันดีก็จะพูดบอก
อย่าลืม
ไม่งั้น
อีก
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกอาจารย์นะ
ฝันดีก็เล่าสู่ท่านผู้ชมแล้วก็ FC
จ้า
แกก็เดินตามมา
ฟังหน่อยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
จะได้มีโชคมีลาภด้วยกัน
ตัวไหน ตัวที่อาจารย์บอกเมื่อกี้แหละ
ครับผม เนาะเดี๋ยวเราไปคุยกับ
อาจารย์ไม่ได้บอกอาจารย์บอกให้
หมอหมายดีกว่านะครับผมยัง
จ้าจ้า
นับที่
ไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผมขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ มาหมอไม้ต่อ
ครับ
ะ
เลยค่ะ
อืมทางนี้ก็ถูกเหมือนกัน
หมอไม้มาวันนี้มาปั้นปู่พญานาคนะคะ
อื มค่ะพี่
ทางนี้
มา
หมายนะคะ
ก็ถูกเหมือนกัน
ค่ะหมอไม้ต่อเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็ถูกเหมือนกัน
พระโมเฮ้ยอันดับแรกครับพระโมเฮ
อืมปะโมเฮ้ย้
ยพระโมเฮ้ยพระโมเฮ้ย
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
นี่ก็
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับพี่น้องปอง
ค่ะ
ครับ
ไป
ครับผม เมื่อกี้เห็นครูเบนบอกว่า
FC
หมอหมายหรือว่าพี่หมายนี่
โอ้
มีโชคมีลาภใช่ไหมครับงวด
หมอหมาน
โอ้มี
เมื่อกี้เนี่ย
หมอหมานเนาะค่ะ
หมอมานไม่ใช่หมอไม้แล้ว
หมอหมาน หมอหมานอ๋อ
หมอมาน
ครับครับผม
ตอนแรกก็ว่า พระทำคีบปูอยู่ ก็นะพระอาจารย์บอกว่าไปนับ ดูดิว่าจะได้กี่คีบที่เราจะติดเย็นเนี่ย
ครับ
อืม
อ๋อ
ผมก็เดินไปนับมันประมาณบ่าย
ค่ะ
3:30แล้วผมจะไปนับได้แล้ว
ครับ ครับ
นับได้39ผมก็เลยรู้ว่าพระอาจารย์ ท่านผมว่าออกแน่ๆ 39ผม้จะเดินมาโทรศัพท์มาดูว่าหุ้ย
โอ
ไม่ทันแล้วมาเพราะมันซื้อได้ 3:20นะผมก็จะซื้อตัวนั้นแหละ39กับ 36 ซื้อกลับไปกลับมา
อื ม ครับ ครับอ๋อ
อ๋อไอ้นับเกศพญานาคนี่ได้
ครับ
ใช่
39ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่ามัน
อืม
แล้วเมื่อวานเหมือนกันนะ
ครับ
อืมค่ะ
เมื่อวานผมเอาถือพานผลไม้ถือพานบายสีผมคนเดียวหมดเลยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
น้ำสะ 4-5 สี
อืม
ผมก็เดินทำเสร็จปุ๊บผมก็เดินมาแล้วก็แม่โทรมา
ค่ะ
ครับ
ฮัลโหลแม่โทรมายังโทรมาบอกเลขบอกว่าแม่นมันว่า แกก็มาบอกเลข
ค่ะ
อ๋อ
447แล้วผมก็ เดี๋ยวจะไปคืนนี้แหละแล้วผมก็ซื้อด้วยนะ
โอ้
ต่างประเทศ
ผมไม่ซื้อ
อืม
นะคะ
ทองทั่ว
อ๋อจะไปซื้อต่าง
ค่ะ
เพราะว่าใช่ปกติผมจะซื้อ6กับ3กับ
ประเทศ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ก็เป็น3กับ
ครับ
อืม
ใช่แล้วมันก็ออกจริงๆด้วย
อืม อ๋
ค่ะ
แต่มันไม่ได้มันจะได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ
อืม
อืมครับ
มัน
ก็เลย
ผม
ไม่ได้
มาได้36นี่เนาะค่ะเนาะ
วัน นี้มาได้ของน้องชายส่งมาให้
ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าซื้อเลขให้เขางวดที่แล้วเขาก็ให้ถูกนะ32น้องสาว
ครับ เออ
อืม
ครับ
ค่ะ
เขาให้ไม่เยอะเนี่ยเขาให
อืม
้ นิดเดียวเขาให้
ค่ะ ก็ประมาณ 2-3ตัวจั่งซี้บ่ค่ะ
อย่างงวด เขาให้ 23 32ข้างล่าง
2-3 คู่
งวดที่แล้วแต่ผมไม่ได้ซื้อให้เขาเขาก็
อืม
หงุดหงิดแต่งวดนี้ก็ซื้อได้ งวดที่แล้ว
ครับอ๋อแสดงว่าของอันหมอหมายนี่ถูกทุกงวดเลยใช่ไหมครับ
แต่ เขา
ก็มีงวดนี้แหละได้งวดนี้
โอ้
อืม
งวดเมื่อกี้ได้ถูกเยอะไหมครับขออนุญาตถามหน่อยครับ
ก็ซื้อ ก็เมื่อ
อ๋อ
4,500
ครับผม
ก็เลยกระโดดลงน้ำเลยตาม
กระโดดลงน้ำเลยใช่ไหมครับโอ้
กระโดดลงน้ำเลย
ครับอ๋อก็คือหมอหมายเนี่ย บนกับปู่ไว้ว่าถ้ามีโชคมีลาภจะโดดน้ำใช่ไหมครับหมอหมาย
โดดลงน้ำเลย
โอ้
เตรียมท่าจะโดดแล้วตั้งแต่
อืม ครับ
ไอ้หวยมันจะออก3ตัวนะก็เตรียมท่าแล้ว
ครับ
แต่มันไปออก ผิดพลาด
อื
ไปงั้นเราไป
ม
ไป 2 แต้ม
กันเลยไหม เราไปกันเลย
ไอ้โดดน้ำอีก
อ๋อก็คือว่าไปบนกับปู่ไว้ใช่ไหมครับหมอหมาย
ใช่ใช่จะได้ออกแต่ปกติไงปู่ปะ
ขอให้ได้เลย
เออ
ไปกันเลย
ครับผม
ไป
ครับผม
<laughs> ไปกันเลย
ไปแก้บนอีกไปแก้บนอีก
เออไปแก้บน
ค่ะ
นะ
ใช่ไหมครับหมอ
ไป
ไปไป
หมาย
แก้บนนะคะท่านผู้ชม
ไปครับไปแก้บนไปแก้บนไป
เออ
บนไว้ว่าถูกจะโดดน้ำนะคะก็ถูกจริงๆ
แก้บนก่อน ไปครับ
แก้บน
36นะคะ
หมอหมาย
รอบที่ 2
เพราะว่าปู่
บนกับปู่เอาไว้นะครับผม
ปู่ธุดงค์นะคะ บอกให้ไปนับเกล็ดพญานาคได้36 39นะคะ หมอหมายก็เลยกลับเป็น36นะคะ
อ๋ออันนี้ก็คือว่าหมอหมายนี่บนกับปู่ไว้ไม่ได้มีการเตรียมกันนะครับผม
อืมค่ะ
ก็คือหมอหมายเนี่ยตั้งใจถ้ามีโชคมีลาภจะบนโดดน้ำปู่เนาะ
ก็คือเราไม่ได้อีกทางหนึ่งเราไม่ได้ทางหนึ่งไง
คือจะไปเล่นน้ำกับปู่เลยนะครับ
ใช่ใช่
อืมค่ะ
ก็คือนะน้องชายส่งมาให้
อืมค่ะ
อืมครับผมโอ้ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม
แล้วก็ตรงกันกับเกล็ดพญานาคด้วยเนาะค่ะเนาะ
อืม
ได้เลย โอ้โหหมอไม้
โอ้
สำเร็จแล
คือมัน้ใช่คือมันจะได้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วตอนแม่โทรมา
ว
อืมค่ะ
เออ
แล้วก็ตั้งแต่ตอนพระอาจารย์ให้นับเนี่ยมันจะได้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
ครับผม
ค่ะ
พอมาดูบินโอ้ ตายนี่ว่า มาเลยน้องชาย
อืม
เอาตะตะหมูเอ้ย โอ้พระอาจารย์กำลังคุณอาปั้นเกียรติพอดีเลย
อืมปู่กำลังปั้นเกล็ดนะคะท่านผู้ชม
อ๋อนะครับผม
ปูกำลังปั้นเกียรติเลย
เป็นปู่นะคะ
เจ้าปู่กำลังปั้นเจ็ดอยู่เนาะ
แบบจริงๆเย้ถูกถูกถูกพ่อไม้ได้โซ่พ่อไม้ได้โซ่
อืม
สาธุด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ครับสาธุสาธุเนาะ
หมอไม้ได้โซ่หมอไม้ได้โซ่ไปตั้งตบมือแน่ตบมือ ตี
โมเอ้ยพระโมเอ้ยพระโมเอ
ตีตีตีนั่นแน่ให้ดังเสียงดังๆไหม ตีกระปิ๊บตีกระปิ๊บ
้ย เออเจ๊แก่วนกัน
โอ้
โอ้แก้บนนะคะท่านผู้ชม
โอ้ โอ้
<laughs>
โอ้
ตามมา ตามมา
ขนาดเลย
หมอหมายแก้บนปู่เนาะ
อืม ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
เย็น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 
โอ้โห สุดยอดเลย
เพิ่นได้โชคเนาะ
อืม
โอ้โห
เออ
36ตรงๆนะคะท่านผู้
เออเพิ่
โอ้โห
ชม
นได้โชค36เนาะ
ได้ส่งครับ
อืม ค่ะ
เห็นว่าถูก78ด้วยหรือเปล่า36กับ 78
หมอไม้ป้าบัวเฮ้ยป้าบัวเฮ้ยแนะนำ
โอ้จะได้ตั้งแต่ตอนบ่าย 3 แล้ว
อืม
ป้าบัวเฮ้ยป้าบัวเฮ้ยป้าบัวเฮ้ย
อืม
พระอาจารย์บอกช้าไป
เออ
แล้วผมรู้เลยนะว่า
ครับ
ท่านมาบอก พระอาจารย์ไม่ได้บอกเลขของเงี้ย
ครับ
พระอาจารย์ให้เป็นนับเกตนับคีบว่าเท่าไหร่
อ๋อครับ
จ้า
39ว่า
ได้ 87 ได้ 87
ผมรีบไปหาโทรศัพท์มาดูโอ้ไม่ทันแล้วว่ะไม่
อืม
อืมครับ
เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งขอให้
อืม
อืม
ได้ด้วยกระโดดลงน้ำเลย
อ๋
อืมค่ะ
ป้าบัวเฮ้ย
นี่รอบ
อครับผม
หมอไม้ป้าบัวเฮ้ย
สองแล้ว
โอ้ดีใจกับหมอ
ได้ 87ด้วยนะคะ
เออดีใจกับหมอหมายด้วยนะครับผมเนาะ
ค่ะ
เออดีใจกับหมอหมายด้วยนะครับ
โอ้น้ำเย็นขนาด
<chuckles> เออค
<laughs>
ขอให้หมอหมายได้โชคกันต่างประเทศนะวันนี้
รับผม เออ
อืมค่ะ
ครับผมโอนได้รัฐบาลไทยไปแล้ว
แก้บนปูแล้ว
เออ
เดี๋ยวรอฮานอยนี่
ค่ะ
หมอหมายเอายังไงล่ะ
โดนรอบสามอีก
ครับ
รอซ้ำอีกเหรอ
รอบสามอีก
โอ
ฮานอยอีก
้ โอ้ได้ประเทศไทยไปแล้ว
ตุ่มตามกันเต็ม
เออ ครับ
โอ้เย็นดีครับพี่น้อง
โอ้มีคนอวยพรหมอหมายดีใจรับหน้าหมอหมาย
ครับ อืมครับผม
คือได้78ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่คือเรามาอยู่นี่เรา ไม่ได้จากทางหนึ่งเราก็ได้อีกทางหนึ่ง
ครับ
อืมค่ะ
คือตั้งแต่รอบเย็นแล้วนะ
อืม
ที่ผมคุยว่าผมถือถาดผลไม้ถือบายสีถือน้ำมาถวายปู่
อ๋อครับ ครับ
แล้วผมเดินออกไปแม่โทรมา
อืม
อืม
แล้วผมรู้ด้วยว่า แม่โทรมาบอก
อืม
ผมก็เขียนไว้
ครับ
ค่ะ
แล้วผมไม่ได้ตัดนะ
อืม
ถ้าผมตัดนี่โชะเลย
อืม
อืมครับ
แล้ว
447คิดดู
โอ
อื้ ม
แล้วผมรู้เลยว่ามาแน่นอน
ค่ะ
ต่างประเทศต่าง
อืม
ต่างประเทศ
ประเทศ
ใช่ต่างประเทศ
ต้องมาแน่นอน
แล้ว
ใช่
รัฐบาลไทยนี่ถูก78ใช่ไหมคะ
ใช่ถูก 78
เป็น พี่ชายหรือว่าน้องชายคะ
อ๋อ
น้อง
เขาส่งมาให้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาส่งมาให้เขา
ปก
อืม
มันเป็นไข่
ส่งมาให้
อ๋อ
มาแล้วไม่ใช่
ผม 2 ครั้งแล้ว
<chuckles>
ปกติเขาสิส่ง
ครับ
งวดที่แล้ว
มาแค่วันเช้าวันออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เขาส่งตอนเช้า
อืม
อืมเขาไม่ส่งมาก่อนใช่ไหมคะ
เขาจะส่งมาตอนเช้า
อื
อืมค่ะ
ม
ซื้อเอานะเขาบอกผมก็ซื้อ
ครับ เออ ครับเนาะก็แสดงขอแสดงความดีใจกับห่มอหมายด้วยนะครับ
ใช
ค่ะ
อืมถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
มันต้อง ดวงจริงๆนะ
อืมค่ะ
อืมครับ
<laughs>
อืมครับผมเนาะแต่ว่า
ตะโบเฮ้ย
ครับแต่ว่าส่วนน้อยก็ ส่วนใหญ่ก็จะหลุดกันหลายท่านอยู่งวดนี้เนาะเพราะว่า
ใช่
มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะ
แนวทางนี่ ค่อนข้างเลขตัวเก่า
ใช่
ไม่คิดว่ามันจะออกเนาะ
ผมก็เกือบได้จากทางพระอาจารย์แล้วแต่ผมรู้เลยว่า
อืมครับ
มันจะออกข้างล่างนะ
ครับ
อืม
39หรือ36นะ
ค่ะ
อืม
ผมไปนับดู2 รอบผมไม่แน่ใจนะ
ครับ
แล้วก็วิ่งไปดูโทรศัพท์อุ้ยไม่ทันแล้วเลย
ค่ะ
อืม
มา10 นาทีเองนิดเดียว
โอ้ครับผมเสียดายเนาะ
ถ้าทันก็แป๊บเดียวเองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
ค่ะ
มาเลยมาทางอากาศเลย
อืมนับได้
อืมครับ
ออนไลน์เลยใช่นับได้39
39ใช่ไหมคะ อืมถ้ากลับต้องกลับด้วยอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ36
อืม
ใช่
ค่ะ
ต้องกลับด้วย
อืม
ที่จะติดเย็นนี้ครับ
อ
โอื
ม้ค่ะ
จนผมไม่แน่ใจพระอาจารย์
อืม
ผมไปนับอีกหรอกก็39อีก
อืม
แล้วผมหุยพระอาจารย์บอกหวยรีบวิ่งมาดูโทรศัพท์โอ้เลยเวลาไป10
อืม
นาทีเอง
อืมค่ะ
อืม
ใช่
เสียดายเนาะค่ะเนาะ
ใช่ อาจารย์เดินมาออกอะไร
นี่นะคะก็คือกำลังจะ
ออกเลขอาจารย์นั่นแหละ
อืมนะครับตอนนี้ก็กำลัง
เก็บพญานาคให้เสร็จ
ออกเลขพระอาจารย์นั่นแหละ
เออ
เลข
นะคะ
ออกเลขพระอาจารย์
พระอาจารย์บอกเมื่อกี้เนี่ย
ครับพระอาจารย์บอกหมอหมายเนาะ
และผมก็รู้เลยว่าพระอาจารย์บอกเลข
เออ ครับอืม
ค่ะ
อาจารย์ท่านบอกเป็นปริศนา
ใช่
หมอหมายก็เลยไปเดาทางถูก
ใช่ดาวถูกทาง
เนาะ อืมครับผมก็แสดงความดีใจกับหมอหมายเนาะมีโชคมีลาภ
ค่ะ
ก็เลยเกือบจะได้อีก
ในงวดนี้ โอ้ก็เท่ากับหมอหมายนี่ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับ
เกือบ
เกือบ
36ข้างล่างเกือบ
โอ้เกือบ
ก็มันอีก10 นาที
อืม ค่ะ
ผมซื้อ
อืม
ไม่ทันเนาะ
อยู่แล้วเพราะพระอาจารย์บอก
เออแต่ว่าได้แค่78ที่น้องชายส่งให้
ใช่ใช่ใช่
อืมครับผมก็ถือว่าถูกอยู่
ส่งมาให้เมื่อเช้า แล้ว
เพราะว่าบนปู่ไว้ว่าถูกจะโดดน้ำเนาะ
ใช่
ครับผมก็เลยได้ไปโดดน้ำถ้าเกิดถูกต่างประเทศอีกหมอหมายบุตรโดดน้ำอีกไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวเย็นนี้ดูรอบ3อีกครับ
โดดอีกโอ้โห
อืมค่ะ
เอานะครับผมถ้าเกิดหมอหมายถูก วันนี้ก็โดดอีกตัวไหนครับหมอหมายได้ตัวไหนครับ
อ๋อผมซื้อเลขฟักทอง
เลขฟักทอง อ๋อหมายถึงที่จะไปซื้อต่างประเทศใช่ไหมครับตัวไหนครับหมอหมาย
<laughs> ใช่ เลขฟักทองเมื่อวานมัน238
238 โอ
อืมค่ะ
ใช่บวงสรวงเมื่อ้วาน
ครับ
จุดเทียนเมื่อวาน
อ๋อเลขธูปใช่ไหมคะ
ที่จะไป
เพราะว่าใช่เพราะว่าปู่อนันตะส่วนมากจะออก
ที่อยู่บนฟักทอง
ทำไม่ออกวันนี้ก็ออกพรุ่งนี้แล้วก็ส่วนมากจะ
ครับ
ค่ะ
ฮานอย
อืมครับครับก็คือที่หมอหมายจะออกจะไปลุ้นต่างประเทศอีกก็คือเลข 238
ใช่ ใช่เราก็ซื้อ33ไปด้วย8 88ไปด้วยอย่างเงี้ย 38
อืมครับ 3388ไปด้วยแล้วก็ 238เนาะ
ใช่ ใช่
นะครับผมก็ มอบหมายให้เป็นแนวทางเอาไว้เผื่อท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเนาะ
ใช่ 6:30
นะครับผม ครับ 6:30
ค่ะ
อืมครับผมเนาะ
ฮานอย
แล้วเมื่อกี้ แม่คำแก้ว
อืมเสียดายนะคะแม่คำแก้วออกย้อน
ค่ะ
เออมันออกย้อน
หลังเพราะว่า
แม่คำแก้วบอกงวดที่แล้วมัน87เนาะ
หลัง
87
แต่งวดนี้
ครับ
ค่ะ
แกบอก48
ค่ะ
กับ800
ค่ะ
ครับ
แต่เมื่อกี้คุณเบนดูแล้วนะว่า งวดต่อไปต้องไปซื้อไว้เลย
มันสิ
48
เลขเรานี่สิมาสังเกตเบิ่ง
เมียน
เหมือนเราให้3ตัว2ตัวคันมันออกแค่3ตัวนี่มันเหลือ2ตัวสิมาอีกงวดต่อไป
เมียน
น้องดาทิ้งภาระให้
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถ้าสิฝากเด้อพี่น้องเด้อ
ผม
ค่ะ
ก็ตามของแม่คำแก้วได้เลย
ค่ะ
เออครับ
เมียนหน้าตามนะของแม่แก้วเนี่ยหน้าตาม
ตัวเก่านั่นเนาะค่ะเนาะ
120 ล้าน
จริงๆเพราะว่ามันใกล้มาก
ค่ะ
ครับ มันออกย้อนหลังเนาะ 78 อืม
เมียนมันมาออกย้อนหลังแล้วก็ดีใจกับผู้ที่คนทุกคนที่มาจุดเทียนคำนะคะเมื่อคืนนี้น้องนิวไม่ได้อยู่จบเนาะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อคืนนี้คุณเบนแจก เขาเรียกว่าแจก แนวทางนำโชคทุกคน
ครับ
นะกับบ่รู้ว่าผู้ใดถึกแน่แจกทุกคนเลยนะ ก็ออกเลยเต็มๆเลย
อืมมันเป็นสมุดเนาะค่ะเนาะ
อืม
ใช่มันเป็นสมุด
ลัคกี้นำโชคใช่ไหมคะ
ใช่ก็ออกกันเลยไม่รู้ว่าใครถูกบ้างวันนี้คือให้ทุกคนที่มาจุดเทียนคำ
อืมแต่ อ๋อแต่ว่า
นะคะก็
ค่ะ
มีโอกาสก็มาขอพรปู่นะก็หลายท่านก็มีโชคมีลาภนะคะ
อืม
ค่ะ
เฮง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 ปังปัง แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะทำเก็บองค์ปู่พญานาค นะคะก็มีพระอาจารย์แล้วก็ญาติธรรมนะคะที่มีโชคมีลาภรางวัลที่2นะอันนี้ได้รางวัลที่2
ค่ะ
600,000นะคะท่านก็มาร่วมปั้นเกศปูนะคะแล้วก็คุณแม่ที่มาอยู่ด้วยก็มาปั้นก็คือเป็นคนที่
อืมค่ะ
ได้เขาเรียกว่าได้งาน มาหาปู่ได้งานได้การได้เงิน หมอไม้นะคะ
อืม
มาทุกรอบมาตั้งแต่เปิดเนาะ
ค่ะ
เปิดก็ มาทำปิดก็มาทำแต่ตอนนั้นได้ต่างประเทศใช่ไหมได้เกือบครึ่งแสนเนาะ
ใช่
อนุโมทนา
อืม
นะคะก็
อืม
ค่ะ
ช่วงนี้คุณเบนอาจารย์ไปก็อยู่ที่อาสม
ครับ
นะคะพี่น้องถ้าจะมากราบปู่นะคะก็สามารถมาได้
ครับผม
นะมาไหว้มาสวดมนต์นะคะก็ดีใจกับทุกคนที่มีโชคมีลาภอย่าไม่มีขาดสายเลย
ครับ เออครับผมก็คืออัน
นะคะดีใจดีใจ
เรียกว่าอะไรนะครับตัวเลขไบเบิลที่ว่าครูเบนให้ไปไม่ได้ลงในช่องเนาะ
ใช่ไม่ได้ลงในช่องแต่คือครูเบนบอกน้องนิวแล้วว่าครูเบนจะให้แค่ครั้งเดียว
อืม
อ๋อ
คือมันเป็นเหมือนกับว่าไม่อยากเผยแพร่ ก็คือถ้ามาเดี๋ยวครูเบนถ้าใครมาอาสมก็ขอกับครูเบนได้
ครับ อืมครับ
ครูเบนก็ให้เลย
ไม่ได้เผยแพร่ในช่องแต่ว่าจะให้คนที่มา
ไม่ คือใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นกฎของศาสตร์ที่ครูเบนเรียนมาว่า
อืมครับ
ถ้าได้ไปห้ามเผยแพร่นะ แต่ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวจะเอาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับผม
คือตอนแรกครูเบนตั้งใจจะให้บูชาเพื่อที่จะทำห้องปฏิบัติธรรม
ครับ
เอาไปเอามาครูเบนรู้สึกว่าฉันให้ไปเลยแล้วกันใครมีโชคใครอยาก
อืม
จะทำบุญก็แล้วแต่คือให้ไปเลย
ครับผม
อะไรประมาณนี้
อืมครับผมครับยังไงขอขอบคุณคุณเบนมากๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ะสาธุ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะเฮงปังๆค่ะ
ครับผมเนาะอา อันนี้เป็นหลักฐานเก่าของคุณแม่ต๋อมเนาะ นะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของคุณแม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาตามให้เนาะเดี๋ยวรอให้คุณแม่ฝันดีก่อนนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามไว้สำหรับแนวทางของคุณแม่เนาะนะครับ นี่นะครับ63เม็ดเดียวนะเลขตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม โอเคยังครับผมยังไงก็ขอ ให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเนาะขอลงและสดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ